จำไม่ได้ว่าเช้ามาวันนี้เราได้ถ่ายวิดีโอหรือยัง แต่ว่าพอสายๆมาปุ๊บเรามานั่งเช็ค โอ้ย กล้อง โอเค สรุปคือเราต้องเตรียมเอกสาร เพื่อไปสอบวันเสาร์นี้อีกแล้ว เราก็เลยลงมา เอ ที เค แต่วันเลย อุ้ยมันสว่างมากเลยอะ เราก็เหมือนคนเผือกเลย สะท้อนแสงหัวนี่เหม่งมาก เราอยากเข้ามา <laughs> ซึกซักมา แล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็แวะมาร้านกาแฟ สวย ความจริงมาสองสามรอบละ แต่ว่าไม่เคยถ่ายที ทำไมกล้องมันเรืองแสงค่ะเนี่ย ไม่ใช่กล้องหรอก มันเป็นเพราะแสงเว้ย แสงมันจ้าไป รูเปิดรับแสงมันมีเราต้องมาปิดที่รูไหนวะ ปิดที่หน้าตัวเอง เออ ปิดที่หน้าตัวเองดีกว่า ง่ายกว่า <laughs> รอกาแฟก่อนเนาะ ขับรถอีกแล้ว เดินทางอีกแล้ว ฝนตกด้วย ยังไม่ได้เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเลย โอ้ ทุกอย่างฉุกละหุกหมดเลย ตื่นเต้น แต่ขอให้มันได้สักทีเถอะเนาะ สัก สักที สักที เราจะทำให้ดีที่สุดอะไร งานบ้านก็ต้องทำ งานราษฎร์ก็ต้องทำ งานหลวงก็ต้องทำ ไม่ได้บ่นนะ แค่อธิบายรายละเอียด <laughs> เราอยากติดอยากไปแล้วล่ะ เพื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น ในทุกๆอย่าง เก็บของก่อนนะ เราต้องไปซักผ้าแล้วเราก็ต้องกลับมาเก็บของที่นี่อีก ต้องเดินทางแต่เช้า ไปเอาผลตรวจ โอ้ย หลายอย่างไปหมด งง งงกับตัวเองเนี่ย ทำอะไรมั่งก็ไม่รู้ โอเค เท่านี้ก่อน เตรียมเอกสาร เก็บกระเป๋า ยังไม่เสร็จ พรุ่งนี้ต้องไปเตรียมของอีก ไปเอาถุงเอกสารกับตาปั๊มอีก โอ้ย แล้วก็ไปโรงพยาบาลอีก ฉันนี่นะ โอเค ถ้าเดี๋ยวจะอาบน้ำนอนกลัวจะไม่ได้ถ่ายก็รีบบอกไว้ก่อน มันเพลินเนี่ย นึกได้ก็มาหยิบ แค่นี้แล้วเด้อ เดี๋ยวว่ากัน อู้ดู มัดจุกมากดูเป็นตั้งๆแล้วมันก็เจ็บด้วย